สนธิ สมมาตรนะครับนักร้องลูกทุ่งนะครับที่เราได้ยินแต่เสียงนะครับจากเพลงที่ปรากฏอยู่ในหนังทางภาคอีสานได้หลายเพลงนะครับแต่ว่าครั้งหนึ่ง ท่านก็เคยมาแสดงภาพยนตร์นะครับโดยนี่คือแสดงภาพยนตร์เรื่อง สวรรค์บ้านนาที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับแสดงเป็นโฆษกวิทยุนะครับ สนธิ สมมาตรนั้นเกิดปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับเป็นคน เขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีชื่อจริงว่าไพฑูรย์ทุมวงศ์ สมัยที่เป็นนักร้องใหม่ๆนั้นใช้ชื่อว่าคมคีรีบูล ก็เร่ไปกับวงดนตรีนะครับเคยไปอยู่วงดนตรีขวัญจิตศรีประจันนะครับต่อมาปี สองพันสิบแปด ก็เปลี่ยนจากชื่อคมคีรีบูลมาเป็น สนธิ สมมาตรนะครับแล้วก็เริ่มร้องเพลงเริ่มอัดแผ่นเสียงนะครับเพลงที่โด่งดังในสมัยนั้นก็คือด่วนบขส และเมื่อคุณกมลกุลตังวัฒนานะครับแล้วก็อาจารย์พงศักดิ์จันทรุขารวมทั้งครูสุรศรีผาธรรมนะครับสร้างหนังเรื่องมนต์รักแม่น้ำมูล ก็จะให้คุณสนธิ สมมาตรนะครับเป็นเสียงร้องเพลงนะครับเป็นเสียงเอกของ ภาพยนตร์เลยนะครับเป็นเสียงเอกของเพลง เรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับคุณ สนธิ สมมาตรนะครับคนที่ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวนั้นเป็นอย่างมากนะครับส่วนที่คนที่เดินเข้ามาแล้วนั่ง ก็คือพระเอกของเรื่องสวรรค์บ้านนานะครับคุณปิยะตระกูลราชนะครับฉากนี้ถ่ายทำที่ สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม จังหวัดสุรินทร์นะครับ ผู้กำกับก็คือคุณสุรศรีผาธรรมนะครับ และนี่ก็คือครั้งแรกนะครับที่เราได้มีโอกาสเห็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง สนธิ สมมาตรนะครับร่วมแสดงภาพยนตร์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับแต่ว่า จะไม่มีฉากที่เป็นฉากร้องเพลงนะครับ และสำหรับเพลงที่จะเข้ากับฉากในตอนที่คุณสนธิ สมมาตรนี้คุยกับคุณปิยะตระกูลราชก็คือเพลงที่คุณสนธิ สมมาตรเป็นผู้ร้องเองนะครับนั่นก็คือชื่อเพลงฝากเพลงถึงเธอนะครับซึ่งเป็นเพลงที่โด่งดังมากๆในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และเท่าที่ดูนะครับหลังจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นต้นมานั้นก็แทบจะไม่เห็นคุณสนธิ สมมาตรในภาพยนตร์อีกเลยนะครับคงจะเห็นแต่ที่มีเสียงเพลงในหนังนะครับ พอมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับก็จะมีคุณสนธิ สมมาตรนะครับอยู่ในฉากร้องเพลงฉากนี้แหละครับ คราวนี้แหละครับได้แสดงเป็นนักร้องนะครับแล้วก็ ร้องเพลงด้วยนะครับ นั่นคือหนังเรื่องเสียงแคนดอกคูณนะครับ เรื่องนี้คุณสนธิ สมมาตรนะครับทั้งร้องเพลงแล้วก็แสดงที่มีบทพูดด้วยนะครับโดยที่มีนักร้องอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นนักร้องดังเหมือนกันนะครับนั่นก็คือคุณสิริพรอำไพพงศ์นะครับ เป็นนางเอกของเรื่องนะครับคู่กับคุณ ธิดาธีรรัตน์นะครับส่วนพระเอกก็จะเป็นคุณ บินบรรลือฤทธิ์นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของสนธิ สมมาตรนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ที่ครั้งหนึ่ง ก็เคยมาร่วมแสดงภาพยนตร์